สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักนะคะนะคะ ข้อความรักจากเขาของคุณนะคะ เขากำลังรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ความคิดที่เขามีต่อคุณนะคะนะคะ ราศีมังกรนะคะ คลิปนี้หมอจะแยกเป็นแบบราศีให้นะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะนะคะ ราศีมังกรนะคะ channel ของหมอแจนนะคะ จะแยกเอ่อจะแยกเป็นแบบทางตะวันตกวันที่อาจจะไม่ตรงกับของไทย แต่ถ้าเกิดท่านใดนะคะ มีพลังงานว่าเราดูราศีมังกรแล้วตรงกับ channel หมอแจนก็ยินดีต้อนรับนะคะ ราศีมังกรผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ข้อความรักจากเขาของคุณนะคะ เราจะมาเช็คพลังงาน Energy กันเลยนะคะ เอาละค่ะนะคะ เรามาดูพลังงานนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เรามาเช็คพลังงานก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เอาละค่ะ เรามาเช็คพลังงาน Energy นะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆสปป.ลาวนะคะ สบายดี แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับนะคะสมาชิกใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกเก่า ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาขอเลขมงคลนะคะ เลขมงคลนะคะจะช่วยเสริมด้านใดบ้างนะคะ การงาน การเงิน ความรักนะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะให้แฟนเก่าติดต่อกลับมานะคะอ่าแล้วก็การติดต่อสื่อสารโชคลาภนะคะ อันนี้จะเป็นไม่ใช่ซิม ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ ไม่ใช่เบอร์มือถือนะคะอ่าเป็นรหัสนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นการจัดแบบภาพรวมเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจเป็นแบบว่าการเงินอย่างเดียวนะคะ ก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใต้ตรง description นะคะ ไอ ดี ไลน์ มันจะมีลิงก์ ไลน์ นะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ไม่ว่าจะดูดวงส่วนตัว สามสิบ นาทีนะคะ อ่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุยผ่านไลน์นะคะ ไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ ไม่เปิดกล้องเนาะนะคะ อันนี้จะดูเป็นแบบเซลติคอชีวิตคุณภาพรวมเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> ถ้ายังไม่หมดเวลา สามสิบ นาที เราจะเปิด อ่า เป็นแบบคำถามได้อีกเพิ่มนะคะเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดนะคะ ไม่สะดวกพูดคุยใช่ไหมคะ เราก็ คุณก็สามารถนะคะโอนเงิน ห้าคำถาม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะคะ หมอจะพิมพ์ตอบให้เนาะ ก็คือเวลาคุยกับหมอแจนหรือว่าพิมพ์คำถามเนี่ย คือคุณจะได้คำตอบนะคะ ที่ตรงและชัดเจนไม่อ้อมค้อมนะคะเนาะ คุณจะได้ทราบนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบพูดคุย คุณจะได้ทราบว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงคิดอย่างไรนะคะ เพราะมันเป็นการดูดวงแบบ private นะคะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ ไม่ต้องอินแล้วก็ไม่ take serious คือไม่ต้องซีเรียสจริงจังนะคะ อ่าช่อง Channel ของหมอแจนนะคะ จะไม่มีการตัดต่ออาจจะมีการทับไพ่นานบ้าง อาจจะมีการรวบเก็บไพ่อะไรอย่างนี้นะคะ ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าใครที่นะคะ ไม่ชอบหรืออะไรก็เนาะนะคะ เอาล่ะ เราจะมาเช็คพลังงานกันก่อนเลยนะคะว่านะคะ อ่า ชาวราศีมังกรเนาะนะคะ Energy นะคะ เหตุการณ์นะคะ ตอนคบกันในอดีตเป็นอย่างไร Energy ใบแรกนะคะ เป็นไพ่สี่ดาบนะ อ่า สี่ดาบนะคะ The Tower อ่า ไพ่ The Tower แล้วก็ เก้าถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ก่อนแล้วค่อยอ่านไพ่นะคะ ว้าว Two of Cups นะคะ เป็นไพ่สองถ้วยนะ แล้วก็ Energy ต่อมานะคะ Temperance อืม นะคะ โอเค ข้อความรักนะคะ ตอนความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตเนาะ มีความสัมพันธ์ที่ชาวราศีมังกรนะคะ มีความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง เพราะว่าคุณนะคะ เจอกับคนที่ทรงเสน่ห์ คนที่เจ้าชู้นะคะ มีพลังงานของ มีตอนแรกมีความรู้สึกดีต่อกัน มีความรักให้กัน อืม นะคะ เปรียบเหมือนเป็นนกคู่ หรือว่าบางคนนะคะ บางคนบางคู่ บางคนบางคู่บางกรณีนะคะ อ่า ตัดสินใจคบหานะคะ เป็นแบบเปิดเผย อาจจะถึงขั้นตกลงปรงใจนะคะ แบบว่าจะแต่งงานกันเนาะนะคะ ทีนี้ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มีใครบางคน คุณเจอคนเจ้าชู้เข้าแล้วล่ะค่ะเนาะ สถานการณ์หยุดนิ่งไป คุณจับนะคะ จับได้ว่าเขาอาจจะนอกใจ เขาเจ้าชู้ เขาอาจจะมีคนอื่นนะคะ ไปมอบความสัมพันธ์ให้คนอื่นนะคะ ตอนนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ของตัวคุณนะคะ เหตุการณ์ในอดีตนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหมอขอขยับกล้องนิดนึงนะ ขยับมาทางนี้จะได้เห็นชัดๆนิดนึงนะ โอเค เอาล่ะ นะคะ โอเคนะ ทีนี้เราจะมาดูว่าใจเขานะคะ รู้สึกนะคะ ถึงคุณแบบไหนนะ ใจเขานะ นะคะ Knight of Cup นะคะ ความรู้สึกนะ เป็น Knight of Cup นะคะ Energy ต่อมานะ ว้าว Ace of Cup นะ มีความรู้สึกที่นะคะ ถือถ้วยมา เป็นผู้ชายที่อายุน่าจะไม่ถึง สามสิบ นะ เป็นผู้ชายที่รูปหล่อผิวขาว เป็นคนปากหวาน แล้วก็เป็นคนที่ทรงเสน่ห์นะคะ มีความรักมาให้คุณ อืม นะคะ มีการมอบความรักให้นะคะ เขายัง เขารู้สึกอย่างไรต่อคะ ณ ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เป็น The High Priestess ขึ้นมาแล้วนะคะ The High Priestess นะ แล้วก็ต่อมา Three of Pentacles นะคะ ไพ่สามเหรียญนะ Energy ต่อมานะคะ Knight of Pentacles นะคะ มีความเปลี่ยนแปลงไป มีความหยุดนิ่ง มีต้องเก็บความรู้สึกไว้ ความรักที่เขานำมามอบให้คุณนะคะ ใจเขานะคะ ยังรู้สึกถึงคุณ แต่ต้องเก็บไว้ในใจ มีสถานการณ์ที่หยุดนิ่ง มีความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะว่านะคะ อาจจะเป็นตัวคุณมังกรเองไหมนะคะ มียื่นความสัมพันธ์ให้คนใหม่นะคะ หรือนะคะ ตัวคุณ อ่า คนของคุณนะคะ ที่คบหาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือยื่นความสัมพันธ์ให้คนอื่นนะคะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่านะคะ ความรู้สึกที่เขาอะนะคะ อึดอัดเซนซิทีฟเวลาที่นึกถึงคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เขารู้ไปรู้สึกกับใครอีกคนหนึ่งนะคะ มันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ ของชาวราศีมังกรนะคะ ณ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ถึงเดือนมกราคมนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ หรือพศหกสี่ ปีหน้าเรานั่นเอง เดือนมกราคมปีหน้านะคะ อันนี้เป็นการเช็คพลังงานล่วงหน้านะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่านะคะ อืม นะคะ ใจเขารู้สึกอย่างไร ทีนี้เรามาดูใจคุณบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าพลังงาน energy ไพ่สลับกันก็คือให้สลับกันเอาเองเลยนะคะ ที่รักเนาะ ทีนี้ใจคุณตอนนี้รู้สึกอย่างไรนะ เห็นไหมคะ นะ แปดดาบเนี่ยนะคะ แปดดาบแสดงว่าตอนนี้คุณมีอารมณ์ความรู้สึกในความรักเนี่ยนะคะ มีความทุกข์ อืม มันหาทางออกไม่เจอ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าชาวมังกรที่ทุกข์ที่รู้สึกแบบนี้ เพราะว่าคุณเจอคนเจ้าชู้ใช่ไหมคะ เขานะคะ เขาแบบว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อเราเนาะ เรารู้สึกเครียดคิดกังวลนะคะ หาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์นะคะ ต่อมานะคะ Energy Wheel of Fortune จากความสัมพันธ์ที่มันเหมือนสองถ้วยนะคะ กลายเป็น Wheel of Fortune นะคะ มีความสัมพันธ์ที่พังทลาย แต่ยังมีความรักอยู่นะคะ แล้วก็นะคะ เป็นความสัมพันธ์เหมือนกงล้อแห่งโชคชะตา มันได้หมุนวนนำพาให้ความรักครั้งนี้มันเหมือนมีความเปลี่ยนแปลง แต่ยังเก็บไว้ในใจนะคะ ทั้งสองคนเนาะนะคะ เก็บไว้ในใจ อาจจะเป็นการมีความเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ บางสถานการณ์คือหยุดนิ่งความสัมพันธ์นะคะ ต่อมานะ ใจคุณรู้สึกอย่างไรอีกนะ The Hermit นะคะ ตอนนี้คุณบอกว่านะ คุณอยากอยู่คนเดียวนะคะ เมื่อคุณเจอคนเจ้าชู้นะคะ คุณนะคะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนตกเป็นรอง นะคะ ชาวราศีมังกรรู้สึกว่าเขานะคะ คุณเป็นผู้โดนกระทำไหมหรือกระทำคนอื่นนะคะ ถ้าคุณโดนกระทำเนี่ยคุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยนะคะ เขาอะมอบความรักให้คุณน้อยลงจากที่เคยมีมากนะคะ ตอนนี้เขาอะไปรู้สึกดีกับคนอื่น ตัวคุณนะคะ กับตัวเขาอะอาจจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์ ตัวคุณก็เลยอยู่แบบ เงียบๆ กลับมาอยู่กับตัวเอง นะคะ ถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันนะคะ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ความรักครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉัน ต่อมานะคะ อ่า Knight of Wands นะ มีใครบางคนนะคะ มีใครบางคนนะคะ อาจจะกำลังเดินเข้ามานะคะ นะอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานมายื่นมอบความรักความรู้สึกให้คุณนะคะ หรือว่าเขานะคะกำลังอาจจะเดินทางมาง้อคุณก็ได้ แต่ถามว่า คุณมีความไม่พอใจ อืมนะคะ ไม่พอใจบางสิ่งบางอย่างที่เขาที่คุณอาจจะได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างมานะ ว่าเขาคนนั้นไปทำงานแล้วไปรู้สึกดีกับคนอื่น แล้วก็ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่คุณนะคะทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดนิ่ง มันมีความ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะทำให้คุณทุกข์กลับมาอยู่คนเดียว บางคนก็อาจจะมาอยู่ที่บ้านของตนเองนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาดูราศีอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะธาตุอะไรนะ กับ Energy ชาวราศีมังกรนะคะ มีพลังงานชาวราศีมังกรนะคะ มีพลังงานชาวธาตุลม Knight of Swords นะนะคะธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ นะคะ อ่า Page of Cup นะธาตุน้ำนะ มีกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีก็ถ้ามีทุกธาตุก็นะคะก็นะคะ ก็ดูดูไปนะคะว่าเราตรงกับธาตุไหน channel นี้สามารถดูทั้งดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะคะ สามารถดูได้เนาะถ้าเป็นราศีมังกรก็สามารถเช็คพลังงาน Energy ได้นะ ตรงนี้นะคะ พลังงานตอนนี้บอกว่านะคะ มันนะคะ ความรักครั้งนี้มันยังไม่ได้จบสิ้นนะนะคะ มันมีความที่แบบว่ายังกำลังไกล่เกลี่ยกันอยู่ มีความทะเลาะนะ มีความหึงหวงในความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีมังกรก็ไม่สามารถเอาเขาคนนั้นออกจากหัวได้นะคะ หรือว่าเขาคนนั้นก็ยังไม่สามารถหาทางออกได้ อาจจะนิ่งเงียบในความสัมพันธ์กันไป จากที่มีความทะเลาะเบาะแว้ง นะคะ ตัวเขาอาจจะส่งข้อความมาหาชาวมังกรก็ได้นะคะ มีการรอคอยนะคะ เขาคนนั้นอาจจะอยู่ทางไกลก็ได้ เป็นชาวต่างชาติหรือนะคะมีพลังงานชาวราศีมังกร ชาวราศีกันนะคะ ตอนนี้ energy ที่ energy ที่โดดเด่นเลยนะคะ นะชาวมังกรกับชาวราศีกันนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะอยู่คนละที่นะคะ หรือคนละบ้าน ถ้าเกิดเมื่อก่อนเคยอยู่ด้วยกัน ตอนนี้อาจจะแยกกันอยู่หรืออยู่คนละบ้านนะคะ ชาวราศีกันก็อาจจะส่งข้อความมาหาชาวราศีมังกรก็ได้ เหมือนเป็นการง้อหรือเป็นการอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นการรอคอยว่านะคะเนี่ยนะคะ เหมือนเป็นการง้อ เหมือนเป็นการรอคอยว่านะคะ จะกลับมาอยู่กันเป็นแบบครอบครัวไหม จะกลับมาอยู่กันเหมือนเดิมไหมนะคะเนาะ มีการทักมาเนาะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาดูต่อว่า อ่า ข้อความรักนะ ข้อความรักนะคะ จากเขาถึงคุณ อ่า จากเขาคนนั้นนะคะ ถึงคุณว่าอย่างไรนะ Six of Wands นะคะ หกไม้เท้านะ ต่อมา อ่า นะคะ Seven of Swords นะคะ โอเค Seven of Swords นะ แล้วก็ Six of Cups เจ็ดถ้วยนะคะ ต่อมา <coughs> Six of Swords นะคะ หกดาบ ใบสุดท้ายนะคะ The Moon อ่า <coughs> ข้อความรักจากเขาถึงคุณนะคะ ชาวมังกรคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เราอะคบกันมานานแล้วนะคะ เขาอยากจะบอกว่า <coughs> เขาไม่ได้ทำอะไรลับหลัง หรือว่าเขาอาจจะคุยกับคนนั้นเล่นๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีการยอมรับนะคะ <coughs> เขาบอกว่าคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนนะคะ อาจจะแบบว่ามีการไปสัมมนาสังสรรค์ช่วงที่บริษัทพาไปเที่ยวไปทัวร์ไปสัมมนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเนาะ มีการเดินทางไกลไปด้วยกันกับคนนั้นนะคะ เขาอาจจะบอกประมาณนี้ แต่แต่มันไม่ได้มีอะไร อ๋อ <coughs> แค่คุยกันธรรมดาเพื่อนที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะ เขาอาจจะจะบอกคุณแบบนี้นะ ทีนี้มันเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า <coughs> เขาเรียกยังไงอะเปิดเผยปิดบังซ่อนเร้น อืม นะคะเนาะ เป็นช้อย เป็นตัวเลือก เป็นทางเลือกนะคะ อันนี้ข้อความรัก ทีนี้เราจะมาดู เขาอยากจะ เหมือนเขาอยากจะบอกว่า อุ๊ย ฉันไม่ได้คิดอะไรกับคนนั้นนะคะ อืม นะคะ มันอาจ เขาอาจจะบอกว่า เออเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย มีพลังงานชาว <coughs> ราศีที่เพิ่มมาคนที่เกี่ยวข้องนะคะ ราศีมังกร <coughs> ราศีกัน ราศีธนู แล้วก็ราศี เอ่อ ราศี <coughs> ราศีมีนนะคะ เพิ่มมานะนะคะ ธนูนะคะ <coughs> ธนูมีน แล้วก็กัน แล้วก็มังกรเองนะคะ <coughs> มีพลังงาน energy ประมาณนี้ คือเป็นราศีอะไรที่เกี่ยวข้องกับนะคะ ธาตุอะไรที่เกี่ยวข้องกับของคุณนะคะ เดี๋ยวหมอขอทานลูกอมแป๊บหนึ่งรู้สึกเหมือนจะไอ อากาศเย็น ยังไงอากาศเย็นช่วงนี้เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพนะคะ <coughs> เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาดูข้อความเนาะที่หมอจัดทำไว้นะคะ เรียงร้อยนะ หนึ่งร้อยใบ <coughs> ว่า energy เนี่ยจะเป็นไปประมาณไหนนะคะ <coughs> ข้อความรักที่เขาคนนั้น อืม <coughs> ข้อความรักจากเขาของคุณนะคะ ตัวนี้สามารถเช็คพลังงานได้หมดเลย ชาวสองนะคะ ชาวสองชาวมังกรก็ยินดีนะ ยินดีสามารถดูได้นะคะเนาะ ได้ดูได้ทุกราศีนะคะเนาะ ดูได้นะคะ ถ้าเกิดคลิปไหนหมอเสียงเสียงเบาก็เพื่อนๆก็ <coughs> เปิดลำโพงมันก็ใส่ small talk นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูข้อความรักนะ <coughs> เขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวธนู <coughs> ชาวมีน ชาวมังกรด้วยกันเอง ชาวกันก็ได้นะคะ จะบอกอะไรคุณนะ อ่าโอเค <coughs> เขาบอกว่าความเจ็บปวดอ่ะคะครั้งนี้นะคะ ยังคงงดงามในใจผมเสมอๆ อืม ต่อมานะ บางครั้งการไม่พูดอะไรเลย ก็ดีกว่าการพูดบางอย่าง แต่ไม่มีความหมายอยู่ดีนะคะ ต่อมานะ แล้วเราจะได้พบกัน อืม <coughs> ฉัน ฉันอยากนอนกอดเธอทั้งคืนนะคะ เขาบอกเขายังนอนกอดคุณนะ ฉันเหนื่อยกับการรอคอยเธอเหลือเกิน อ่า เขามีการตัดพ้อนะ แสดงว่าเวลาเขาง้อแล้วคุณก็ เอ่อ ทำนิ่งเฉยใช่ป่ะ แบบว่า เอ้ย อยู่เฉยๆก่อน ดูซิจะง้อได้นานแค่ไหน ชาวมังกรอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้เนาะ ต่อมานะ เขาบอกว่า <coughs> คิดถึงเธอทุกวันนะ โอ้ Energy ต่อมา ฉันอาจไม่ร้องไห้ แต่ฉันเจ็บ ฉันอาจไม่พูด แต่ฉันรู้สึกนะคะ เจ็ดนะคะ อีกสามนะ Energy อีกสามใบนะ โอเค ทำไมต้องบล็อกฉันด้วย อ่า คุณมังกรคุณบล็อก คนเขาคนนั้นเหรอ ร่างกายผมอยู่ที่นี่ แต่หัวใจผมอยู่ที่คุณ อืม นะคะ คิดถึง คิดถึง คิดถึงเสมอ อยากกอด อยากกอด อยากทำให้มากกว่านั้นนะคะ เอาล่ะ มี energy หล่นลงมาหนึ่งใบนะ เดี๋ยวหมอจะเปิดให้เลยนะคะ คนไม่มีหัวใจอย่างผม อ่า หรือคนไม่มีหัวใจอย่างฉันนะคะ เนาะ ประมาณนี้ <coughs> เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาดู เอ่อ ขอไพ่แม่มดสรุป เพราะว่าเดี๋ยวมี มีเพื่อนๆบอกว่า เออ หมอแจน เอาไพ่แม่มดสรุปหน่อยสิ หนูชอบ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันตรงอ่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย โอเคได้ หมอจะตามใจนะคะ มา โอเค ขอพลังงาน energy นะคะ ข้อความรักจากเขาของคุณ เขากำลังรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เดือนมกราคมนะคะ <coughs> ชาวราศีมังกร <coughs> เดือนมกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอพลังงาน energy <coughs> <coughs> อากาศเปลี่ยนเพื่อนๆอย่าลืมดูสุขภาพนะ แล้วก็ใส่แมสก่อนออกจากบ้านนะ ทาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากหมอแจนนะคะ โอเค ไพ่แม่มดวิชีนะคะ Energy แรกเนาะ ว้าว เก้าไม้เท้าอ่ะ อืม แต่ไพ่แม่มดเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบหนังสือ แม่มดสาวสวยคนนี้ก็คือถือเทียน ถือเชิงเทียน เพื่ออ่านหนังสือเล่มนี้ มันเหมือนเปรียบเหมือนความสัมพันธ์ของคุณนะที่มีมาอยู่ ที่มีอยู่มาอย่างยาวนานแล้วเนี่ย จนแบบว่าใยแมงมุมขึ้นน่ะ มันเหมือนว่าคุณอ่านกันไม่จบ คือมันเหมือนว่า คือแบบว่า ยังรู้จักหรือเรียนรู้กันไม่ดีพอ อืม นะคะ มีความไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าอันนี้คือต้องเป็นอะไรที่ต้องบอกของชาวมังกรโดยเฉพาะเนาะ ต้องสื่อสารกับชาวมังกรนะคะ เพราะว่าชาวมังกรรู้สึกว่ามอง มอง อ่า มองตัวตนที่แท้จริงของเขาไม่ออกนะคะ Energy ต่อมานะ นะคะ เป็นแม่มดนะคะที่นะคะดันภูเขานะนะคะ ดันภูเขามีแม่มดสองคนนะ แปลว่าความสัมพันธ์นี้อดทนมาอย่างยาวนานนะคะ คุณต้องอดทนนะคะ เพื่อประคองความรักความสัมพันธ์ใช่ไหมชาวมังกรขา นะคะ Energy ต่อมานะ ตัวนี้เป็นไพ่สี่เหรียญ อืม นะคะ สี่เหรียญเนี่ยมีความหึงหวงในความสัมพันธ์นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจ อืม นะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะนะคะเนี่ย เห็นไหม ทำหินหล่นลงมาใส่เรานะคะ เขาคนนั้นเป็นใครนะ อาจจะเป็นบุคคลที่สามหรืออะไรแบบนี้นะคะ Energy ต่อมานะนะคะ อันนี้จะเป็นไพ่ราชินีพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ เหมือนเปรียบประหนึ่งว่านะคะ เป็นเทพี เทพีของ เอ่อ Goddess of Earth นะคะ ก็คือเป็นเทพี พืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ ของ ของ อ่า จักรวาลเราของโลกเราเนี้ยนะคะ เป็นคนที่ดีงาม เป็นคนที่จิตใจงดงาม ก็คือคนมังกรนะคะ มีความพร้อมที่จะเป็น ที่จะแต่งงาน ที่จะเป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกอะไรเงี้ย พร้อมที่จะแต่งงาน ก็คือเหมือนว่าเป็นคนที่ดีงามอะไรประมาณนี้แหละเนาะ จิตใจคุณนะคะเนาะ มีความอบอ้อมอารีนะคะ Energy ต่อมา The Fool นะคะ คุณรู้สึกว่านะคะ มีใครบางคนเนี่ยนะ วิ่งออกไป หรือเจ้าชู้ หรือเจอ หรือคุณเจอคนที่รักสนุกสนาน เฮฮา เขาต้องการมีความสุข หรือเขาคนนั้นชอบท่องเที่ยวเดินทางไปตลอดนะคะ คุณกำลังดึงแพะภูเขาที่กำลังขึ้นภูเขาเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะโดนแพะดีดไหม ดีดหงายหลังอะนะคะ นึกออกไหมคะเนาะ นะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณต้องปล่อยสบายๆ อืม หรือ นะ การที่คนมี การที่คุณมีแฟนชาวมังกร คุณรู้สึกไม่มีความสุขใช่ไหม ถามใจตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณต้องการเป็นโสดเป็นอิสระใช่ปะ ความสัมพันธ์คุณก็เลยจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะคะ ขออนุญาตเปิดอีกเพิ่มอีกหนึ่งใบ <coughs> ตัวนี้เป็นไพ่สิบเหรียญนะ สิบเหรียญเนี่ยเป็นภาพไพ่แม่มดที่นะคะ เหมือนว่า เอ่อ ทอแพมาอย่างยาวนานจนพระจันทร์ขึ้นน่ะ มันเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนาน คุณกำลังมอง อันนี้คือหมอขอตีว่านะคะ คุณยืนอยู่นอกบ้าน ถ้าจะตีว่าเรากำลังทอแพกลับมาบ้านเดิมของเรา อืม นะคะ ก็คือตอนแรกเราอาจจะไปอยู่กับ ชาวมังกรอาจจะไปอยู่กับเขา หรืออาจจะตัดสินใจอยู่ด้วยกัน และตอนนี้คุณกลับมาบ้านตัวเอง แต่ในแบบว่ามีความสุข อืม ต้องมีความสุข แล้วก็สิบเหรียญคือคุณอาจจะกลับมาอยู่กับครอบครัวตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ มีรายได้ อ่า เขาเรียกว่าถ้าสิบเหรียญนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินคุณสามารถดูแลตัวเองได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็สามารถดูแลตัวเองได้เนาะ เพราะว่ามันมีความสมบูรณ์พร้อมในตัวคุณนะ ถึงแม้คุณจะโสดอิสระไม่มีแฟนเนี่ยบ้านนะคะ หรือคนในครอบครัวของคุณเนี่ยก็ยังรอต้อนรับคุณอยู่นะ นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะ เหมือนว่าเป็นค่าครูให้หมอแจนนะคะ JP16 tarot Channel ท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวหรือนะคะ ว่าจะเอาเลขมงคลก็ขอคนที่พร้อมโอนนะคะ ไอ ดี ไลน์อยู่ที่มุมจอเวลาที่เราดูคลิปนะคะ วันนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ